สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนขี้เล่าอีกเช่นเคย และในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนำมาเสนอ มีชื่อเรื่องว่าพรานเก่านั่งห้างในป่าโป่งพงดำ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนไปรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์และกดกระดิ่งเลือกไปที่ทั้งหมด เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ภายในพื้นป่า ที่มีเนื้อที่นับร้อยนับพันตารางกิโลเมตร บอกตามตรงเลยครับ ว่าทั่วทุกสารทิศภายในพื้นป่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่นิยมไพรหรือว่าชื่นชอบการเดินป่า มักจะรับรู้อย่างดีว่าการเดินทางเข้าไปในป่า เราจะต้องพบเจอกับสิ่งลี้ลับและอันตรายภายในป่ามากมาย ซึ่งสำหรับใครที่ไม่คุ้นชิน หรือว่าเป็นพรานป่าหน้าใหม่ ที่อ่อนด้อยประสบการณ์ มักจะนำพาชีวิตตัวเองไปประสบพบเจอเรื่องราวต่างๆสำหรับพรานหน้าใหม่ ที่อยากจะบุกบั่นเข้าไปในป่าและยังอ่อนด้อยประสบการณ์อยู่นั้น ก็มักจะชักชวนพรานเก่าผู้มากประสบการณ์ หรือพรานอาวุโส ให้นำทางเข้าไปในป่าด้วยกันเพราะเขามีความคุ้นชินกับสถานที่และเส้นทางมากกว่า การบุกบั่นเข้าไปในป่าครั้งนั้นมันจะได้สร้างความปลอดภัยให้กับตัวเขาเองและกลุ่มคณะนักเดินทาง ที่กำลังจะเดินทางเข้าไปในพื้นป่า แต่มันก็มีหลายต่อหลายครั้งที่คนเรามักจะประมาท และละเลยกับสิ่งเหล่านี้ไป นั่นแหละครับจึงทำให้พบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพรานป่าที่นำชีวิตไปสังเวยไว้ในป่า หรือว่าจะเป็นพรานเก่าที่พลาดทางพลาดท่าให้กับสัตว์ป่าที่เราย่างกลายเข้าไปในพื้นที่ของมัน รวมทั้งผู้คนที่ไปพบเจอเรื่องราวสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ภายในป่ามากมาย นั่นคือเรื่องที่พรานรุ่นเก่าๆมักจะนำมาบอกเล่าให้ได้ฟังกัน เกี่ยวกับเรื่องราวที่พวกเขาเคยประสบพบเจอ ในครั้งที่เคยออกไปท่องเที่ยวภายในพื้นป่า ในขณะที่ร่างกายยังคงแข็งแรงกระฉับกระเฉง เดินบุกป่าฝ่าดงเข้าไปในป่าโดยที่ไม่เหนื่อยล้าหรือว่าไม่ย่อท้อกับสภาพพื้นที่ภายในป่า ทำให้พวกเขาได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆมากมาย และสามารถนำกลับมาบอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่นได้ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า กับผู้คนที่ชอบและเข้าไปท่องเที่ยวภายในพื้นป่า และก็อยากจะให้ผู้อื่นนับถือตัวเองว่าเป็นพรานป่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า พรานป่าหลายต่อหลายคนก็อยากที่จะบุกบั่นเข้าไปท่องเที่ยวในป่า และมีประสบการณ์มากมายแบบนี้ รวมทั้งอยากจะให้ผู้อื่นนับถือว่าตัวเองเป็นพรานป่า ที่มีความชำนิชำนาญในการท่องเที่ยวสถานที่ป่าต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือไอ้ม่วงและไอ้หนู สองเพื่อนพรานหน้าใหม่ที่อยู่ในวัยรุ่น มีประสบการณ์การท่องเที่ยวภายในผืนป่ามากมายหลายครั้ง แต่ทว่าวันนี้พวกเขามีจุดมุ่งหมายชัดเจน ว่าจะบุกบั่นเข้าไปในป่าโป่งพองดำ ซึ่งหากว่าใครที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้น ก็จะรู้จักมักคุ้นกับชื่อสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดี และมันก็มีกิตติศัพท์ล่ำลือเกี่ยวกับความอาถรรพ์ รวมทั้งสัตว์ป่าที่มีเยอะแยะมากมายอยู่อย่างชุกชุม ทำให้พรานป่าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ อยากบุกบั่นเข้าไปในพื้นที่ป่าแห่งนี้เพื่อล่าสัตว์ ซึ่งพรานป่าที่อยู่ในช่วงวัยคึกคะนอง เมื่อได้ยินคำว่าป่าโป่งพองดำ มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่อย่างเยอะแยะมากมาย พวกเขาก็อยากที่จะบุกเข้าไปโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ว่าภายภาคเบื้องหน้าพวกเขาจะได้พบเจอกับสิ่งใดบ้าง ขอเพียงแค่วันนี้ได้เดินทางเข้าไปในป่าแห่งนั้นซะก่อน นั่นแหละครับจึงทำให้ไอ้ม่วงและไอ้หนู บุกบั่นเข้าไปในป่าครั้งนี้ด้วยกัน ก่อนที่มันจะเดินทางเข้าไป มันก็ได้ถามไถ่เรื่องราวเกี่ยวกับพรานป่าผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นพรานป่าผู้มากประสบการณ์ และก็ยังมีชีวิตอยู่ในหมู่บ้านชายป่าแห่งนี้ ชายผู้นี้มีชื่อว่าตาเปลว อดีตของแกนั้นมีประวัติช่ำชองมากมาย ซึ่งชาวบ้านต่างก็ล่ำลือกันว่าตาเปลวผู้นี้เป็นพรานป่าเก้าชีวิต ทำไมผู้คนถึงพูดแบบนั้นนั่นเลยครับ ก็เพราะว่าประวัติของแกนั้น ผู้คนมักจะบอกกล่าวเล่ากันว่า ตาเปลวเคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆภายในป่ามากมาย แต่ทว่าตัวแกเอง ก็สามารถนำชีวิตของแกรอดออกมาจากป่าได้ทุกครั้ง พร้อมกันนั้นก็ยังนำเรื่องราวมาบอกเล่าให้ชาวบ้านได้รับฟัง หลายต่อหลายคนที่เคยบุกบั่นเข้าไปในป่ากับแก บางครั้งก็ต้องจบชีวิตลงภายในพื้นป่า แต่ก็มีแต่ตัวแกนี่แหละ ที่สามารถยังเอาตัวรอดมาได้ถึงปัจจุบัน ชาวบ้านจึงขนานนามแกว่าตาเปลวพรานป่าเก้าชีวิต ก่อนออกเดินทางเข้าไปในป่าโป่งพองดำครั้งนี้ ทั้งสองคนได้ไปปรึกษาหารือกับตาเปลว ว่าการที่จะเดินทางเข้าไปในป่าแห่งนั้น พวกเขาจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง หรือว่ามีวิธีป้องกันพยันตรายภายในป่าแห่งนั้นได้อย่างไร เพราะชาวบ้านหลายต่อหลายคนบอกกันว่าป่าโป่งพองดำ มีพรานป่าหลายต่อหลายคนที่เดินทางเข้าไป และก็นำชีวิตไปทิ้งไว้เสียที่นั่น ไม่มีโอกาสได้เดินทางกลับออกมา เรื่องราวแบบนี้มีตั้งแต่ครั้งสมัยโบราณกาลแต่ทว่ามันก็เงียบงันลงไป และไม่มีใครบุกบั่นเข้าไปในป่าแห่งนั้น จนกระทั่งถึงช่วงหลังๆนี่แหละครับ ที่มันมีเรื่องราวดังขึ้นมาอีกว่าผู้คนที่เดินทางบุกเข้าไปในป่า ได้พลัดหลงเข้าไปในป่าโป่งพองดำ และก็ต้องจบชีวิตลงภายในพื้นป่า บ้างก็บอกกันว่าภายในป่าแห่งนั้น มีสัตว์ป่าชุกชุมเยอะแยะมากมาย หากใครที่สามารถนำชีวิตของตัวเองออกมาจากป่าได้ รับรองว่าจะได้สัตว์ป่าติดไม้ติดมือกลับมาสู่หมู่บ้านมากมายเช่นกัน ทางไอ้ม่วงและไอ้หนูก็อยากจะรู้ว่าคำพูดที่เขาพูดกันมานั้น มันเป็นแค่คำบอกกล่าวเล่าอ้างกัน หรือมันจะเป็นเรื่องจริง พวกเขาจึงอยากที่จะเดินทางเข้าไปในป่าโป่งพองดำ เผื่อว่าจะได้พบเจอกับสัตว์ป่ามากมาย และพวกเขาอาจจะได้ล่ากลับมาบ้าง และก็อยากจะพิสูจน์ด้วยว่า สิ่งที่ชาวบ้านหลายต่อหลายคนต่างพูดกันนั้น ว่าการเดินทางเข้าไปในป่าโป่งพองดำ จะได้พบเจอกับสิ่งลี้ลับมากมายภายในพื้นป่า มันจะเป็นเรื่องจริงดังที่พวกเขาพูดหรือเปล่า จะได้นำมาบอกกล่าวให้กับผู้คนในหมู่บ้านฟัง ว่าป่าแห่งนั้นมันเป็นอย่างไร แต่ทว่าตาเปลวพรานป่าเก้าชีวิต ก็เป็นอันว่าห้ามปรามพวกเขาทั้งสองคน ว่าอย่าบุกบั่นเข้าไปในป่าแห่งนั้นดีกว่า เพราะแท้ที่จริงแล้วพวกเราไม่รู้ ว่าสิ่งที่ชาวบ้านพูดกันนั้นมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ทั้งสองคนอาจจะประสบพบเจอเรื่องราวไม่ดีภายในพื้นป่า และก็ไม่สามารถนำชีวิตตัวเองออกมาจากป่าแห่งนี้อีกก็เป็นได้ กูให้พวกมึงทั้งสองคนคิดดูอีกที ว่าจะเดินทางเข้าไปในป่าโป่งพองดำนั้นจริงๆหรือเปล่า ป่าทุกที่ล้วนแล้วมีเจ้าที่เจ้าทางอาศัยอยู่ และก็มีสิ่งลี้ลับอาถรรพ์มากมาย สิ่งที่ชาวบ้านหลายต่อหลายคนเขาพูดกัน บางทีพวกเขาอาจจะเข้าไปประสบพบเจอ และก็ไม่อยากให้พวกเราเข้าไปในป่า ส่วนในเรื่องสัตว์ป่าที่มีอยู่อย่างชุกชุมนั้น พวกเองไม่ต้องไปหวังมันหรอก ภายในป่าแห่งไหนมันก็มีสัตว์ป่าให้ล่าทั้งนั้นแหละ ถ้าพวกเองไม่คิดอะไรมาก เมื่อทางไอ้ม่วงและไอ้หนูได้ปรึกษากับตาเปลว นั่นคือสิ่งที่ทั้งสองคนได้ยินออกมาจากปากของแก แต่ทว่าผมเองก็อยากจะเข้าไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับตาเปลว ชีวิตพวกเรามีแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นผมก็คงไม่มีโอกาส ได้บุกป่าฝ่าดงเข้าไปในป่าแบบนั้นอีกแล้วล่ะครับ เพราะเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ร่างกายมันก็แก่ลงทุกวันทุกวัน ดีไม่ดีตลอดทั้งชีวิตนี้ พวกผมอาจจะไม่ได้บุกเข้าไปเลย ไอ้ม่วงเอ่ยพูดกับตาเปลว บอกเหตุผลที่พวกเขาทั้งสองคนอยากจะบุกเข้าไปในป่าโป่งพองดำ แล้วสิ่งใดล่ะ ที่ทำให้พวกมึงทั้งสองคน อยากจะบุกบั่นเข้าไปในป่าโป่งพองดำ ในเมื่อกูอธิบายให้พวกมึงฟัง ว่าการเข้าไปในป่าแห่งนั้นมันมีความอันตรายแค่ไหน ก็พักหลังๆที่ผ่านมานี้ ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาก็ล่ำลือกันไม่ใช่หรือครับ ว่าในป่าโป่งพองดำนั้น ล้วนแล้วแต่มีผู้คนเอาชีวิตไปทิ้งไว้เสียที่นั่น พวกผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าหากบุกเข้าไปในป่าโป่งพองดำ พวกผมจะได้พบเจอกับสิ่งลี้ลับดังที่ชาวบ้านบอกหรือเปล่า หรือว่าแท้ที่จริงแล้วภายในป่าแห่งนั้น มันก็แค่เป็นป่าธรรมดาธรรมดา บางทีผู้คนที่เดินทางเข้าไปในป่า อาจจะเจ็บป่วยด้วยไข้ป่า หรือว่าพลัดหลงทาง บางทีอาจจะถูกสัตว์ร้ายเข้ามาทำลายชีวิต แล้วจบชีวิตลงภายในพื้นป่าแห่งนั้น และเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในป่าโป่งพองดำ มันอาจจะไม่มีจริงก็เป็นได้ ไอ้หนูตอบกลับตาเปลว งั้นกูขอถามพวกมึงแล้วกัน ถ้าหากมึงสามารถบุกเข้าไปในป่าโป่งพองดำแห่งนั้นได้ แล้วพวกมึงจะได้ประโยชน์อะไรจากการเข้าไปในป่าครั้งนี้บ้างล่ะ มันไม่ใช่ประโยชน์แก่พวกผมหรอกครับตาเปลวแต่มันอาจจะเป็นประโยชน์แก่ผู้คนทั้งหมดในหมู่บ้านก็เป็นได้ เพราะหากว่าภายในพื้นป่าแห่งนั้น มันไม่ได้มีอันตรายซ่อนเร้นอยู่ภายในป่าจริง และก็ไม่มีใครไปจบชีวิตอยู่ภายในป่าโป่งพงดำ พวกผมจะได้มาบอกกล่าวให้ชาวบ้านได้รับรู้ และก็ไม่ต้องหวาดหวั่นวิตกกังวลไปกันเอง ซึ่งนั่นมันก็สามารถคลายความวิตกกังวลให้กับผู้คนในหมู่บ้านได้ รวมทั้งหากพื้นที่ภายในป่าแห่งนั้นมีสัตว์ป่ามากมายจริง มันก็อาจจะเป็นสถานที่ใหม่ที่ผู้คนชาวบ้านได้เข้าไปล่าสัตว์กัน และเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านต่อไป ตาเปลวเมื่อได้ยินคำพูดของทั้งสองคนแบบนั้น ด้วยเหตุผลที่อยากจะบุกบั่นเข้าไปในป่าโป่งพองดำ เพื่อที่ว่าอยากจะพิสูจน์ภายในพื้นป่า ว่าภายในป่าแห่งนั้นมันเป็นดังที่ผู้คนในสมัยก่อนบอกกล่าวกันมาหรือเปล่า ความคิดของพวกมึงก็ดีนะ แต่ถ้าว่าตัวกูเองก็เคยพบเจอเรื่องราวแบบนั้นเมื่อหลายสิบปีก่อนที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าพื้นที่ภายในป่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ป่าเถียนในปัจจุบันมันอาจจะไม่เหมือนป่าในเมื่อก่อนแล้วก็เป็นได้ ถ้าอย่างนั้นพวกมึงก็ลองดูสิ แล้วตาเปลวพอจะแนะนำพวกผมได้ไหมครับ ว่าการที่พวกผมจะบุกเข้าไปในป่าโป่งพงดำนั้น จะต้องระมัดระวังตัวอะไรเป็นพิเศษบ้าง หรือว่าตามเส้นทางที่พวกผมจะบุกเข้าไปนั้น จะต้องระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างล่ะครับ ไอ้เรื่องที่ว่าอยากจะบอกมึงก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอก เข้าไปภายในพื้นที่ป่าโป่งพองดำแล้ว มันก็เหมือนกับป่าปกติทั่วไปนั่นแหละ แต่สิ่งที่พวกมึงต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ นั่นก็คือสัตว์ป่ามากมาย ที่จะย่างกรายเข้ามาหาพวกมึงได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าที่มีพิษร้ายแรง หรือว่าจะเป็นสัตว์ป่าเจ้าของพื้นที่ มันก็ยอมที่จะเข้ามาทำร้ายพวกมึงได้ทุกเมื่อ เพราะว่าพวกมึงบุกเข้าไปในสถานที่ของมันก่อน นั่นคือสิ่งที่พวกมึงจะต้องระวังตัว และตระหนักคิดอยู่เสมอ ในวันนั้นการพูดคุยระหว่างสองพรานใหม่ กับพรานเก่าผู้มากประสบการณ์อย่างตาเปลว ก็ได้สนทนากันอย่างสนุกสนาน จวบจนกระทั่งเวลาย่างก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาเย็นย่ำ พรานป่าเก้าชีวิตอย่างตาเปลว ก็เอ่ยชักชวนพวกเขาทั้งสองคนให้นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน ซึ่งมันก็ต้องเป็นดั่งคำที่ตาเปลวชักชวนอยู่แล้วล่ะครับ เนื่องจากพวกเขาทั้งสองคน ได้มาสอบถามและรบกวนเวลาของแก จึงไม่กล้าที่จะปฏิเสธออกมา การดื่มเหล้าเคล้าสุรา เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาเย็นย่ำที่ชาดหน้าบ้านของตาเปลว จากนั้นต่างคนก็ต่างดื่มเหล้าสุรากัน และก็พูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อย นั่นแหละครับจึงทำให้พวกเขาทั้งสามคน ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวป่าโป่งพงดำอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องราวที่ตาเปลวได้ประสบพบเจอ ในครั้งที่แกเคยบุกบั่นเข้าไปในป่าแห่งนั้น ว่ามันมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรบ้าง แล้วถ้าอย่างนั้นตาเปลว พอจะเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าครั้งที่ตาเปลวบุกเข้าไปในป่าโป่งพงดำแห่งนั้น ตาเปลวได้พบเจอกับอะไร ทำให้ตาเปลวไม่อยากให้ผมบุกเข้าไปในป่านั้นอีก พวกมึงสองคนแน่ใจใช่ไหม ว่าอยากจะฟังเรื่องที่กูบุกเข้าไปในป่าโป่งพงดำแห่งนั้นจริง แต่มันก็แล้วแต่พวกมึง ว่าจะเชื่อกับคำพูดกูหรือเปล่า ว่าเรื่องราวที่กูกำลังจะเล่าต่อไปนี้ มันเป็นเรื่องจริงที่กูไม่ได้ปรุงแต่งแต่อย่างใด ทั้งสองคนต่างมองหน้ากันกับคำพูดของตาเปลว แม่พรานป่าผู้มากประสบการณ์อย่างตาเปลว ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องแต่งเรื่องมาหลอกพวกผมนี่ครับ ไอ้หนูเอ่ยพูดแบบนั้นขึ้นมา เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะโว้ย ตาเปลวเอ่ยพูดแบบนั้น หลังจากนั้นแกก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแกในครั้งสมัยก่อนให้ฟัง ว่าครั้งที่แกเดินทางเข้าไปในป่าแกยังอยู่ในช่วงวัยรุ่น และแกก็ยังกระฉับกระเฉงว่องไว มีความฮึกเหิมที่อยากจะเดินทางเข้าไปในป่าเหมือนพวกเขา ซึ่งแกก็มีเพื่อนพรานคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสนิทสนมกัน และการเดินทางเข้าไปในป่าครั้งนั้น พวกแกทั้งสองคนก็ได้เดินทางเข้าไปในป่าด้วยกัน สองคนนั้นก็คือตาเปลวและตาหน่อย หลังจากที่พูดแบบนั้นแกก็หันหน้าไปมองไอ้หนูแล้วก็ถามขึ้นมาว่า มึงรู้จักหรือเปล่าล่ะไอ้หนู ไอ้หนูส่ายหน้าเบาๆพร้อมกับตอบ ไม่รู้จักครับ ว่าแต่เขาเป็นใครตาเปลว ไอ้ย้อยมันก็คือปู่ของมึงไง มึงลองไปถามพ่อมึงดูสิ ไอ้หนูนิ่งอึ้งกับสิ่งที่ได้ยินเพราะตัวมันเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน ว่าเพื่อนสนิทของตาเปลวนั้นจะเป็นปู่ของมัน เพราะตั้งแต่ที่มันเกิดมาและจำความได้ มันไม่เคยรู้จักและไม่เคยประสบพบเจอกับปู่ของมันเลย เพราะปู่ของมันได้เสียชีวิตจากไปตั้งแต่มันยังไม่เกิด เห็นพ่อเคยบอกว่าปู่ผมตกห้างตายอย่างนั้นหรือครับ ใครๆก็บอกกันว่ามันตกห้างตายแต่สำหรับกูนะกูว่ามันไม่ใช่หรอก ตาเปลวเอ่ยพูดทำให้ไอ้หนูตาเบิกโพลงขึ้นมา โดยความที่อยากรู้ว่าเกิดอะไรกับผู้เป็นปู่ของมัน แล้วเรื่องราวมันเป็นอย่างไรล่ะครับตาเปลว ไอ้หนูเอ่ยถามต่อ ทำให้ตาเปลวเอ่ยปากเล่าต่อไป ว่าในครั้งนั้นพวกเขาทั้งสองคน นั่นก็คือตาเปลวและตาหยอย ได้ข่าวว่ามีผู้คนออกเดินทางเข้าไปล่าสัตว์ภายในป่า ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นก็เป็นผู้คนในหมู่บ้าน พอเริ่มมีผู้คนเข้าไปในป่าและหายไปหลายวันเข้า ลูกเมียก็ต่างเป็นห่วง เลยมาขอร้องขอความช่วยเหลือ ให้แกและตาหยอยช่วยออกตามหาให้หน่อย ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นตายร้ายดีอย่างไร ขืนปล่อยไว้นานวันเข้า ดีไม่ดีพวกเขาอาจจะจบชีวิตลงภายในป่า แต่ถ้าหากเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อช่วยเหลือ ดีไม่ดีพวกเขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่และสามารถช่วยชีวิตพวกเขาออกมาจากป่าได้ทัน ตาเปลวก็เลยเอ่ยถามไถ่ไปต่อว่าชายผู้นั้นที่เดินทางเข้าไปในป่าบุกบั่นเข้าไปในป่าแห่งไหนกัน ทำไมถึงได้หลงเข้าไปในป่าได้ สุดท้ายแล้วก็ได้รับคำตอบออกมาจากผู้เป็นเมีย ว่าเขาผู้นั้นเดินทางเข้าไปในป่าโป่งพองดำ ทางไอ้ม่วงและไอ้หนูเมื่อได้ยินก็ต่างมองหน้ากัน ป่าที่พวกผมกำลังจะเข้าไปนั่นหรือครับตาเปลว ใช่แล้วล่ะ ป่าแห่งนั้นมันมีกิตติศัพท์ล่ำลือมากมาย มันไม่ใช่แค่เรื่องที่ชาวบ้านพูดกันหรอกนะ แต่ทว่าช่วงหลังๆมานี้ มีผู้คนบุกบั่นเข้าไปในป่าแห่งนั้นน้อยลง จึงทำให้มีการตายลดลงไป ชาวบ้านหลายต่อหลายคนก็เลยนิ่งนอนใจ ว่าป่าแห่งนี้คงจะไม่มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ ซึ่งอันที่จริงแล้วเรื่องราวภายในพื้นป่า ไม่มีใครรับรู้หรอกนะ ว่ามันจะแท้จริงสักแค่ไหน แล้วตกลงว่าตาเปลวได้ออกตามหาชายหลงป่าคนนั้นหรือเปล่าล่ะครับ ก็เออสิวะ เขามาขอความช่วยเหลือกูถึงขนาดนั้น จะให้กูปฏิเสธผู้คนออกไปได้อย่างไร นั่นแหละครับจึงเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ตาเปลว ได้เดินทางบุกเข้าไปในป่าโป่งพงดำครั้งนั้น หลังจากที่พวกเขาได้รับความเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือ กูก็เลยไปชวนนายย้อย ให้ช่วยออกตามหาผู้คนที่หลงเข้าไปในป่าด้วยกัน ซึ่งตัวไอ้ย้อยเองก็ตกลง ไม่ได้ติดขัดแต่อย่างใด เพราะว่ากูกับมันก็ค่อนข้างสนิทสนมกันพอสมควร ตาเปลวพูดแบบนั้นหลังจากนั้นแกก็เล่าต่อ ว่าการเดินทางเริ่มต้นขึ้นของเช้าอีกวันหนึ่ง หลังจากที่พวกเขาได้รับรู้เรื่องราวการหลงป่าของผู้คนในหมู่บ้าน ทั้งตาเปลว ตาย้อย ตาเตรียมอุปกรณ์อาวุธครบมือสำหรับการเข้าไปผจญภัยภายในพื้นป่า การเดินทางของพรานมากประสบการณ์สองคนเริ่มขึ้น ไม่มีใครอาสาที่จะไปด้วยกัน เพราะต่างคนต่างก็รู้ว่าสองพรานผู้นี้จะบุกเข้าไปในป่าโป่งพงดำ ตลอดเส้นทางที่พวกเขาเดินไปนั้น ต้องบุกบั่นเข้าไปในป่าด้วยความระมัดระวัง ต่างคนต่างช่วยกันเหลียวซ้ายมองขวา ว่าจะมีอันตรายรายรอบตัวย่างกลายเข้ามาหรือเปล่า จนสุดท้ายแล้วพวกแกก็สามารถเดินทางเข้าไปถึงป่าโป่งพงดำได้ ตาเปลวบอกว่าสัมผัสแรกที่ย่างกลายเข้าไปถึงนั้น กลับรู้สึกได้ถึงความวิเวกวังเวงของพื้นป่า เสียงสัตว์ป่าต่างๆเงียบงัน เหมือนกับว่าภายในพื้นที่ป่าแห่งนี้ไม่ค่อยมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ แต่เมื่อสังเกตมองรอบๆป่า กลับพบว่ามีรอยเท้าของสัตว์ป่ามากมาย ซึ่งน่าจะอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าว รอยเท้าของพวกมันเหยียบย่ำไปมา ไม่ได้หวาดกลัวกับอันตรายภายในผืนป่าแห่งนี้แต่อย่างใด แต่ทว่ามันก็แปลกประหลาดที่เมื่อพวกเขาย่างกลายเข้ามาถึงกลับไม่มีเสียงของพวกมันเลย ซึ่งนั่นมันก็สร้างความสงสัยให้กับพวกเขาทั้งสอง จนกระทั่งเวลาในช่วงบ่ายคล้อยย่างกลายเข้ามา จากที่พวกเขาเดินทางบุกเข้ามาในป่าแห่งนี้ และก็ไม่พบเจอกับร่องรอยของคนที่หลงเข้ามาในป่า ทำให้ทั้งตาเปลวและตาหยอย เริ่มเดินสำรวจหลายรอบบริเวณพื้นที่ดังกล่าวกว้างออกไปอีก จนกระทั่งไปเจอกับรอยเท้าที่เดินเหยียบย่ำอยู่บนพื้นดิน ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นรอยเท้าของคน พวกเขาทั้งสองคนคาดการณ์ว่ารอยเท้านี่แหละ น่าจะเป็นรอยเท้าของชาวบ้านที่บุกเข้ามาในป่า เมื่อเวลาย่างก้าวเข้าสู่ในช่วงเวลาเย็นยำ พวกเขาไม่รู้ที่จะทำอย่างไรต่อไปดี จึงตัดสินใจกันว่าพวกเขาคงจะต้องค้างแรมภายในป่า และก็จะสร้างนั่งห้างขึ้นมา เพราะหากมีภัยอันตรายภายในป่ายามวิกาล พวกเขาจะได้รอดพ้นจากเงื้อมมือของพวกมันได้ทัน นั่นแหละครับจึงทำให้พรานเก่าทั้งสองคน ต่างคนต่างเริ่มสร้างนั่งห้างขึ้นมาบนต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง ใช้เวลาเพียงแค่ไม่นาน จนกระทั่งย่างก้าวเข้าสู่ช่วงหัวค่ำพวกเขาทั้งสองคนก็ต่างปีนป่ายขึ้นไปบนห้าง และก็คอยสังเกตหลายรอบบริเวณ จดจดจ้องจ้องว่าในป่าแห่งนี้จะมีสัตว์ป่าโผล่เข้ามาหรือเปล่า ในระหว่างที่พวกเขากำลังตามหาผู้คนที่หายเข้ามาในป่า บางทีอาจจะได้สัตว์ป่าติดไม้ติดมือกลับไปยังหมู่บ้านบาง แต่แล้วเวลามันก็ย่างกลายเข้าสู่ในช่วงเวลา 4-5 ทุ่ม ทั้งตาย้อยและตาเปลียวเริ่มสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง เมื่อรู้สึกเหมือนกับว่ามีเสียงของผู้คนเดินแสกสากอยู่หลายรอบบริเวณ ที่ณตอนนี้อยู่ใต้ห้างที่พวกเขากำลังนั่งกันอยู่ มันน่าจะเป็นเสียงของชาวบ้านที่หลงเข้ามาในป่า แต่ก็ยังไม่มีใครได้ถามไถ่อะไร เพราะเสียงที่เกิดขึ้นในยามค่ำคืน เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า นั่นคือเสียงของผู้คนที่มาดีหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่อยากประสบพบเจอก็เป็นได้ จนกระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณ15 นาที หลังจากนั้นร่างนั้นก็โผล่ออกมาจากป่า มันเป็นร่างของผู้คนชาวบ้านที่เดินหลงเข้ามาในป่าแห่งนี้ เสียงจากปากของชายผู้หนึ่ง เอ่ยร้องเรียกขึ้นมาจากทางด้านล่าง ช่วยพวกผมด้วยครับ ผมหลงอยู่ในป่านี้มา 2-3 วันแล้ว ยังหาทางออกจากป่าไม่ได้เลย เสียงจากปากของชายผู้นั้น ดังอยู่เบื้องล่างเอ่ยร้องเรียกดังขึ้นมา แต่ทว่าตอนนี้ ทั้งตาเปลี่ยวและตาย้อยเงียบกริบ เพราะว่ายังคงมีข้อสงสัยว่านั่นคือผู้คนที่หลงเข้ามาในป่าจริงๆหรือเปล่า
แล้วเหตุอันใดกัน พวกมึงถึงไม่เดินทางออกจากป่าแห่งนี้ ในเมื่อพวกมึงก็ยังมีเรี่ยวแรงดี และรู้ทางออกจากป่าแห่งนี้ไม่ใช่หรือไง
ไอเรี่ยวแรงนะพวกผมก็พอจะมีอยู่นะครับ แต่ถ้าว่าไม่ว่าจะเดินไปทางไหน มันก็วกกลับมาที่เดิมตลอด จนพวกผมไม่สามารถออกจากป่าแห่งนี้ได้ แล้วนับเปลวใจผมทำอย่างไรล่ะครับ ชายหลงป่าผู้นั้นเอ่ยถามตาเปลว ในขณะที่พวกเขาก็ไม่สามารถหาทางออกจากป่าโป่งพงดำแห่งนี้ได้
อย่างนั้นก็ไม่เป็นไร งั้นพวกมึงขึ้นมานั่งบนห้างกับกูก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินทางออกจากป่าแห่งนี้กัน พวกกูสองคนก็ตั้งใจเข้ามาตามหาพวกมึงนั่นแหละ ในเมื่อชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อน และต้องการให้พวกกูช่วยเหลือ กูจึงได้ออกมาตามหาพวกมึง
เมื่อตาเปลวเอ่ยชักชวนคนที่หลงป่าให้มานั่งห้างด้วยกันในค่ำคืนนี้ พวกเขาก็ไม่ปฏิเสธแต่อย่างใด ทั้งสองคนที่หลงเข้ามาในป่า ต่างรีบปีนป่ายขึ้นมาบนห้างลูกนั้น ทั้งตาเปลวตาหยอยขยับร่างกายให้พวกเขาขึ้นมานั่งบนห้างด้วยกัน แต่กลับพบว่าหลังจากนั้น พวกเขาไม่ได้พูดคุยอะไรกันต่อไป เพราะต่างคนต่างก็รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในผืนป่า ว่าเราไม่ควรพูดพร่ำทำเพลงอะไรให้มากความไปกว่านี้ จวบจนกระทั่งเวลาย่างก้าวผ่านพ้นไปเรื่อยๆ ทั้งสองพลานรู้สึกได้ถึงความแปลกประหลาดภายในป่า เพราะโดยปกติแล้วป่ามันจะต้องมีเสียงสัตว์ป่า แต่ว่าตลอดทั้งคืนนั้น ป่าทั้งป่ากลับเงียบกริบ มีเพียงแค่สายลมพัดผ่าน ที่ทำให้ต้นไม้ไหวเอ็นไปตามแรงลม จวบจนกระทั่งเวลาย่างก้าวผ่านพ้นไป จากช่วงดึกสงัดก็ย่างก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาหัวรุ่ง และก็ย่างก้าวเข้าสู่ในช่วงเวลาเช้า พรานเก่าทั้งสองคนอย่างตาเปลวกับตาย้อย ลืมตาขึ้นมาในตอนเช้าตรู่ กะว่าจะเดินทางออกจากป่าแห่งนั้น เพื่อสำเร็จภารกิจของเขา แต่ทว่าในตอนเช้าวันนี้ กลับไม่พบร่างของชายผู้หลงป่าทั้งสองคนอยู่บนห้างแต่อย่างใด เมื่อสำรวจไปหลายรอบบริเวณ มันก็ไม่มีสิ่งผิดปกติเช่นกัน
ไอ้ย้อย สองคนนั้นมันหายไปไหนวะ
ตาเปลวเอ่ยถามเพื่อนพรานที่เมื่อคืนประสบพบเจอเหตุการณ์ทุกอย่างด้วยกัน
แล้วกูจะไปรู้ได้อย่างไรล่ะไอ้เปลว ในเมื่อมึงกับกูก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ตาย้อยเอ่ยบอก
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันไอ้เปลว
ตาย้อยเอ่ยพูดพร้อมกับหันไปมองหน้าตาเปลว
เดี๋ยวมึงจะเก็บสัมภาระให้เรียบร้อย แล้วกูจะลงไปข้างล่างก่อนเพื่อว่าจะเจอไอ้สองคนนั้น
ตาย้อยเอ่ยบอก พร้อมกับที่แกไม่รอช้ารีบปีนลงมาจากห้าง จากนั้นก็เดินฉับๆไปยังหลายรอบบริเวณป่า เพื่อสำรวจหาร่างของคนหลงป่าทั้งสองคน แต่ทว่าจนแล้วจนรอดเมื่อเวลาผ่านพ้นไป ตาย้อยก็ยังไม่กลับมายังพื้นที่ที่พวกเขานั่งห้างกัน ตาเปลวรู้สึกได้ถึงความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้น ก็เลยตัดสินใจเดินทางตามหาตาย้อย ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ สุดท้ายแล้วก็ไปพบกับสิ่งที่แกไม่อยากให้มันเกิดขึ้น นั่นคือร่างของตาย้อย นอนสลบเหมือดอยู่กลางป่า เมื่อสำรวจบริเวณรอบๆตัว กลับพบว่ามีรอยกัดกระชากและขยำ จนตาย้อยร่างกายเละไม่มีชิ้นดี จากการสันนิษฐาน ผู้ที่บุกเข้ามาเข็นฆ่าตาย้อย น่าจะเป็นเสือป่าซะมากกว่า หรือว่าบางทีพวกเขาทั้งสองคน อาจจะบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ของมันมากเกินไป สัตว์ป่าพวกนี้มันเป็นสัตว์หวงถิ่น จึงทำให้มันไม่พอใจ สุดท้ายแล้วตาเปลวก็ไม่สามารถทำอะไรต่อไปได้ ตัดสินใจเดินทางออกจากป่าโป่งพงดำแห่งนั้น ในระหว่างที่กำลังเดินทางกลับ ก็ได้พบเจอกับสิ่งที่เขาไม่อยากพบเจออีก นั่นก็คือร่างของชายหลงป่าทั้งสองคน นอนตายกลาดเกลื่อนอยู่บนพื้นดิน ซึ่งนั่นก็เป็นทางออกจากป่าโป่งพองดำร่องรอยการถูกทำร้ายเป็นเหมือนของตาย้อยไม่มีผิด ทำให้ตาเปลวถึงบางอ้อ ว่าพวกเขาทั้งหมดที่บุกเข้ามาในป่าได้จบชีวิตลงไป
นี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับกูและไอ้ย้อย ในครั้งที่กูบุกป่าฝ่าดงเข้าไปในป่าโป่งพงดำแห่งนั้น
ตาเปลวเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในป่าที่แกบุกเข้าไป แล้วตกลงว่าร่างของคนที่หลงป่ามานั่งห้างกับตาเปลวตอนนั้นเขายังไม่ตายหรือครับ
อันนี้กูก็ไม่อาจจะทราบได้ แต่ตอนที่กูพบร่างของมันนั้น จากการสันนิษฐานจากประสบการณ์ของกู ทั้งสองคนนี้น่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า2 วัน เพราะนอกจากร่องรอยกัดกระชากลากไส้ ตามเนื้อตามตัวของมันก็เละไม่มีชิ้นดี และเนื้อของมันก็เริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นไปทั่วทั้งป่า
ตาเปลวเล่ามาถึงตรงนี้ ทำให้ไอ้ม่วงและไอ้หนูขนลุกชันขึ้นมา
แล้วถ้ากูบอกว่านั่นคือสิ่งที่กูพบเจอภายในป่าโป่งพองดำ พวกมึงยังจะอยากบุกเข้าไปในป่าแห่งนั้นอีกหรือเปล่าล่ะ
ตาเปลวเอ่ยถามพวกเขาทั้งสองคนต่อ ท่ามกลางบรรยากาศที่ณตอนนี้เย็นเยียบด้วยความหนาวเหน็บ เนื่องจากว่าย่างก้าวเข้าสู่ในช่วงเวลาดึกสงัด แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้บ่งบอกนี่ครับ ว่าภายในป่าแห่งนั้นมีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่ ในเมื่อตาเปลวสันนิษฐานว่าการตายของบุคคลในป่าแห่งนั้น น่าจะถูกเสือเข้ามากัดขย้ำซะมากกว่า และเหตุไฉนกันชาวบ้านจึงได้ล่ำลือกันว่าป่าแห่งนั้นมันมีอาถรรพ์อยู่ภายใน
ก็สิ่งนี้แหละ คือเรื่องราวความจริงที่มันเคยเกิดขึ้นกับกู และกูก็ไม่เคยบอกใคร ว่าภายในป่าแห่งนั้นมีสิ่งลี้ลับอยู่ ผู้คนชาวบ้านต่างล่ำลือกันไปเอง กับสิ่งที่กูเคยประสบพบเจอ และต้องเสียเพื่อนพรานอันเป็นที่รักไป และกูก็ไม่อยากให้ใครต้องบุกบั่นเข้าไปจบชีวิตภายในป่าแห่งนั้นอีก
ว่าแล้วเมื่อบทสนทนาของพวกเขาจบลงไป ตาเปลวแกก็เลยขอตัวเอนหลังหลับไปงีบหนึ่ง แต่กลับกลายเป็นว่าแกหลับยาวไป ทางไอ้ม่วงและไอ้หนู เมื่อเห็นว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนั้น ต่างก็แยกย้ายเข้าไปพักผ่อนในบ้านของตาเปลว จวบจนกระทั่งเวลาเช้าวันใหม่ย่างกลายเข้ามาเยือน พวกเขาทั้งสองคนก็คือไอ้ม่วงและไอ้หนู ลืมตาตื่นขึ้นมาตอนเช้า กลับพบว่าวันนี้อากาศช่างแจ่มใส และตอนนี้เองตาเปลวก็ยังไม่ตื่น เห็นร่างของแกนอนสลบเหมือดอยู่ คาดว่าแกน่าจะเมาจากฤทธิ์สุราเมื่อคืนมากเกินไป ทั้งสองคนไม่อยากที่จะปลุกแกขึ้นมา ตัดสินใจออกจากบ้านของแก และก็เริ่มเดินทางบุกบั่นเข้าไปในป่าโป่งพงดำครั้งนั้น นั่นแหละครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพรานเก่า ที่บุกเข้าไปในป่าโป่งพงดำ และได้ไปประสบพบเจอกับวิญญาณคนตายภายในป่า โดยที่ตัวแกเองก็ไม่รู้เช่นกัน ว่าชายทั้งสองคนนั้นจบชีวิตลงภายในป่าแห่งนี้แล้ว สุดท้ายแล้วแกก็ต้องมาเสียเพื่อนพรานอีกคนหนึ่ง ที่นำชีวิตไปสังเวยไว้ภายในป่าแห่งนั้น และก็ได้ประสบพบเจอเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ภายในป่าโป่งพงดำ ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอน ตาเปลวนั่งห้างป่าโป่งพงดำ ในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่า สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ